สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูไหมอีกครั้งนะคะ ครั้งที่แล้วเราก็เจอกันจำได้ไหมคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมเสียงสูงเสียงต่ำเกิดได้อย่างไร ตอนที่หนึ่งไปนะคะ โดยนักเรียนทุกคนเนี่ยได้สังเกตความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดนะคะ ว่ามีผลต่อเสียงสูงเสียงต่ำอย่างไร วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่กิจกรรมตอนที่สองกันค่ะ แต่ถ้าครูไหมทำกิจกรรมคนเดียวก็จะเหงามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวครูไหมขอเรียกรับบี้มาช่วยเราทำกิจกรรมด้วยดีไหมคะ รับบี้คะรับบี้ รับบี้รับบี้อยู่ไหนเอ่ยรับบี้
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะครูไหม
รับบี้มาแล้วนะคะ วันนี้รับบี้มาช่วยครูไหมกับนักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมอีกได้ไหมคะเนี่ย
อืม ได้สิคะ วันนี้ครูไหมต้องมีกิจกรรมสนุกๆมาให้ทำอีกแน่เลย ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะรับบี้กิจกรรมวันนี้สนุกแน่นอนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มทำกิจกรรมนะคะ ครูไหมมีคำถามมาให้นักเรียนและก็รับบี้เนี่ยช่วยกันตอบก่อนคำถามของครูไหมคืออะไร เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ สำหรับคำถามของครูไหมนะคะ ก็อยู่ที่อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ โดยครูไหมเนี่ยจะให้นักเรียนกับรับบี้เนี่ยลองฟังดูนะคะ ว่าถ้าครูไหมเนี่ยใช้ไม้เคาะที่บริเวณที่มีน้ำตรงนี้นะคะ ว่าเสียงที่ได้ยินจะเป็นยังไงอ่ะลองฟังดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เมื่อกี้เสียงที่ได้ฟังเป็นไงคะ รับบี้ล่ะคะ เมื่อกี้ได้ฟังเสียงแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ได้ยินเสียงดังกิ้งกิ้งค่ะครูไหม
โอเคค่ะ ทีนี้คำถามที่ครูไหมจะชวนรับบี้และก็นักเรียนคิดต่อนะคะ ก็คือถ้าครูไหมเนี่ยเติมน้ำนะคะ ให้ปริมาณเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในขวดโหลใบเดิมนี่แหละนะคะ แล้วในขณะเดียวกันครูไหมก็จะใช้ไม้เนี่ยเคาะไปที่ตำแหน่งเดิมด้วยแรงเท่าเดิมนะคะ คำถามของครูไหมก็คือเสียงที่ได้ยินเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ และเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เด็กๆคิดว่ายังไงคะ อ่า รับบี้ล่ะคะ รับบี้คิดว่ายังไง
รับบี้คิดว่าเสียงที่ได้ยินน่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะครูไหมเติมน้ำให้มากขึ้นใช่ไหมคะ
อืมคำตอบของรับบี้น่าสนใจมากเลยนะคะ นักเรียนล่ะคิดเหมือนรับบี้ไหมเอ่ย แต่ตอนนี้ครูไหมจะยังไม่เฉลยคำตอบนะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ยจดคำตอบที่ตัวเองคิดตอนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะไปหาคำตอบจากกิจกรรมกัน พร้อมจะไปทำกิจกรรมกันหรือยังคะเนี่ย
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ สำหรับสิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีด้วยกันดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือขวดแก้วหรือแก้วน้ำนะคะสามใบที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะ สิ่งต่อมานะคะก็คือไม้สำหรับเคาะนะคะ โดยอาจจะเป็นตะเกียบไม้ดินสอไม้ก็ได้นะคะ และอย่างที่สามนะคะก็คือน้ำสีค่ะ ถ้านักเรียนสามารถหาอุปกรณ์เหล่านี้ได้เนี่ยก็นำมาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับครูไหมและก็รับบี้นะคะ อ่ะแต่เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจทีละขั้นตอนด้วยกันดีกว่านะคะ ขั้นแรกนะคะ นักเรียนจะต้องนำแก้วมาหนึ่งใบก่อนนะคะ บรรจุน้ำลงไปนะคะ ปริมาณประมาณครึ่งแก้วนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้เคาะข้างแก้วนะคะ บริเวณที่มีน้ำนะคะ ให้นักเรียนสังเกตเสียงที่ได้ยินนะคะ ในขั้นต่อมานะคะ หลังจากเราสังเกตในแก้วใบแรกเสร็จแล้วนะคะ ให้นำแก้วมาอีกสองใบนะคะ ที่มีลักษณะเหมือนกับแก้วใบแรกเลยนะคะโดยแก้วใบที่สองที่เรานำมาเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยใส่น้ำไปประมาณหนึ่งส่วนสี่ของแก้วนะคะ และแก้วใบที่สามเนี่ยก็ให้ใส่น้ำไปเต็มแก้วเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนและก็รับบี้เนี่ยพยากรณ์นะคะ พยากรณ์เนี่ยเราต้องพยากรณ์เรื่องอะไรคะรับบี้ตอบได้ไหมคะ
พยากรณ์ว่าถ้าใช้ไม้เคาะข้างแก้วบริเวณที่มีน้ำทั้งสองใบที่ตำแหน่งเดียวกันด้วยแรงเท่าๆกันเสียงสูงเสียงต่ำที่ได้ยินจะเป็นอย่างไรคะ
อ่าถูกต้องแล้วค่ะรับบี้ จากนั้นมาเนี่ยเมื่อเราพยากรณ์เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนกับรับบี้เนี่ยก็จะได้เริ่มทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบการพยากรณ์กันนะคะ และอย่าลืมสังเกตผลด้วยนะคะ พร้อมจะไปทำกิจกรรมหรือยังคะเนี่ย
เย้เย่ไปกันเลย
พร้อมกันหรือยังคะนักเรียนกับรับบี้ เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมกันที่ข้อหนึ่งกันเลยนะคะเดี๋ยวครูไหมเนี่ยจะใช้ไม้เคาะข้างแก้วใบนี้นะคะ นักเรียนกับรับบี้เนี่ยสังเกตเสียงที่ได้ยินนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ฟังกันเลยนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้สังเกตนะคะ เสียงที่ได้ยินจากการเคาะข้างแก้วไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยครูไหมจะให้เวลานักเรียนกับรับบี้เนี่ยในการพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเราใช้ไม้เนี่ยเคาะข้างแก้วสองใบนะคะ ที่มีปริมาณน้ำแตกต่างกันนะคะ โดยแก้วทั้งสองใบเนี่ยเราก็จะเคาะในบริเวณที่มีน้ำทั้งคู่เลยนะคะ โดยการใช้แรงที่เท่ากันนะคะ นักเรียนกับรับบี้เนี่ยต้องพยากรณ์นะคะว่าเสียงสูงเสียงต่ำที่ได้ยินเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ รับบี้รับบี้ครูไหมอยากรู้จังเลยอะว่ารับบี้พยากรณ์เรื่องนี้ไว้ว่ายังไงคะ
รับบี้พยากรณ์ว่า เมื่อเคาะแก้วที่มีน้ำเศษหนึ่งส่วนสี่ของแก้ว จะได้ยินเสียงต่ำค่ะ แต่ถ้าเคาะแก้วที่มีน้ำเต็มแก้ว จะได้ยินเสียงสูงค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่เป็นการพยากรณ์ของรับบี้ ซึ่งครูไหมก็ไม่รู้ว่าเมื่อรับบี้เนี่ยลงมือทำกิจกรรมเนี่ยจะได้ผลการสังเกตที่เหมือนกับการพยากรณ์หรือเปล่านะ นักเรียนก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเนี่ยลองพยากรณ์นะคะ ตามความคิดของตัวเอง ไม่ต้องเหมือนกับรับบี้ก็ได้ ตามความคิดเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยนักเรียนสามารถใช้เวลาในการพยากรณ์ได้เลยนะคะ โดยสามารถกดปุ่มพักวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วถ้าพยากรณ์เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ลงมือทำกิจกรรมและบันทึกผลการสังเกตนะคะ แล้วค่อยมาเล่นวิดีโอต่อไปค่ะทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ ไหนมาดูด้วยกันดีกว่าค่ะ ว่านักเรียนเนี่ยบันทึกผลการทำกิจกรรมได้แบบเดียวกับครูไหมแล้วก็รับบี้ไหมนะคะ อืม จากตารางที่นักเรียนเห็นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผลการสังเกตไม่เป็นไปตามการพยากรณ์ที่รับบี้ตั้งไว้นะคะ โดยรับบี้เนี่ยเขาพยากรณ์ไว้ว่าเมื่อใช้ไม้เคาะแก้วที่มีน้ำเศษหนึ่งส่วนสี่ของแก้วเนี่ยจะได้ยินเสียงต่ำนะคะ แต่ผลการสังเกตเป็นยังไงนะคะรับบี้
ได้ยินเสียงสูงค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และเมื่อเราใช้ไม้เคาะแก้วที่มีน้ำเต็มแก้วเนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงต่ำนั่นเองค่ะ เมื่อเคาะแก้วที่มีน้ำมากกับน้อยเนี่ย เสียงที่ได้ยินแตกต่างกันอย่างไรคะ นักเรียนตอบว่าอะไรเอ่ย รับบี้ล่ะคะ รับบี้ตอบว่ายังไง
เมื่อเคาะแก้วที่มีน้ำมาก เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงต่ำ และเมื่อเคาะแก้วที่มีน้ำน้อยกว่า เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงสูงค่ะ
อืม เก่งมากเลยล่ะค่ะ รับบี้ นักเรียนคิดเหมือนรับบี้ไหมนะ ข้อต่อมากันเลยดีกว่านะคะ น้ำในแก้วใบใดเนี่ยมีมวลมากกว่ากัน และรู้ได้อย่างไร นักเรียนว่ายังไงคะ รับบี้ล่ะคะ รับบี้คิดว่ายังไง
อืม แก้วที่มีน้ำเต็มแก้วจะมีมวลมากกว่า เพราะมีปริมาณน้ำมากกว่าค่ะ
อืม เปลี่ยนเปรียบเทียบกับคำตอบของตัวเองด้วยนะคะ มาถึงคำถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ รับบี้แล้วก็นักเรียนนะคะ มวลของน้ำเนี่ยมีผลต่อเสียงที่ได้ยินหรือไม่นะคะ นักเรียนคิดว่ายังไงคะ รับบี้ล่ะคะ
มีผลค่ะครูไหม เพราะแก้วสองใบมีปริมาณน้ำต่างกัน ทำให้แก้วทั้งสองใบมีมวลต่างกัน โดยแก้วที่มีน้ำมวลมากกว่า เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงต่ำ และแก้วที่มีน้ำมวลน้อยกว่า เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงสูงค่ะ
อืมแล้วมวลของน้ำเนี่ยสัมพันธ์กับความถี่ในการสั่นของน้ำไหมคะนักเรียน แล้วถ้าสัมพันธ์น่ะมันสัมพันธ์กันยังไง นักเรียนจะตอบว่ายังไงคะข้อนี้ แล้วรับบี้ล่ะคะรับบี้ตอบว่ายังไงเอ่ย
สัมพันธ์กันค่ะครูไหม โดยน้ำที่มีมวลมาก ความถี่ในการสั่นของน้ำจะน้อย ในขณะที่น้ำที่มีมวลน้อย ความถี่ในการสั่นของน้ำจะมากค่ะ
โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะทั้งรับบี้และก็นักเรียนทุกคนนะคะ เราได้ทำกิจกรรมเสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นได้อย่างไรกันไปแล้วนะคะ ทั้งสองตอนนะคะ คิดว่ามาถึงตอนนี้เนี่ยนักเรียนกับรับบี้ก็น่าจะสรุปได้แล้วนะคะ ว่าตกลงแล้วเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ไหนนักเรียนลองคิดดูสิคะว่านักเรียนจะสรุปยังไงดีคะ อ่าคิดว่านักเรียนเนี่ยต้องสรุปกันได้แน่ๆเลยนะคะ แต่ครูไหมขอหาตัวช่วยด้วยคนนะคะ รับบี้คะรับบี้ช่วยครูไหมสรุปหน่อยได้ไหมคะว่ากิจกรรมทั้งสองตอนเนี่ยตกลงแล้วเสียงสูงเสียงต่ำมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะเนี่ย
ได้เลยค่ะ จากการทำกิจกรรมทั้งสอง รับบี้สรุปได้ว่า เสียงสูงเสียงต่ำ เกิดจากความถี่ในการสั่นที่แตกต่างกันของแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ โดยแหล่งกำเนิดเสียงที่มีมวลมาก จะมีความถี่ในการสั่นน้อย เสียงที่ได้ยินจึงเป็นเสียงต่ำ ส่วนแหล่งกำเนิดเสียงที่มีมวลน้อย จะมีความถี่ในการสั่นมาก เสียงที่ได้ยินจึงเป็นเสียงสูงค่ะ
เก่งมากเลยล่ะค่ะรับบี้ครูไหมเชื่อว่านักเรียนก็น่าจะสรุปได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับกิจกรรมที่เราทำไปทั้งสองตอนนะคะ ทั้งสองตอนเนี่ยมีแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกันนะคะ โดยตอนแรกแหล่งกำเนิดเสียงก็คือไม้บรรทัดพลาสติกนะคะสำหรับตอนที่สองวันนี้เนี่ยก็คือแก้วที่บรรจุน้ำนะคะ โดยกิจกรรมวันนี้ของเราเนี่ยอาจจะสังเกตการสั่นของน้ำที่อยู่ในแก้วได้ยากกว่าการสั่นของไม้บรรทัดนะคะแต่จากการทำกิจกรรมและการอภิปรายเนี่ยเราก็ได้ทราบไปแล้วเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมวลนะคะ ความถี่ในการสั่นของวัตถุ และก็เสียงสูงเสียงต่ำที่ได้ยินนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเสียงสูงเสียงต่ำเกิดได้อย่างไรนะคะ นอกจากเสียงสูงเสียงต่ำแล้วเนี่ยมันยังมีเสียงดังเสียงค่อยด้วยนะคะ แต่เสียงดังเสียงค่อยเนี่ยจะมีลักษณะการเกิดยังไง จะเหมือนกับเสียงสูงเสียงต่ำไหม อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบจากการทำกิจกรรมครั้งหน้าด้วยกันนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนเนี่ยสามารถหาอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ได้เนี่ยอย่างแรกนะคะก็คือกล่องกล่องเล็กๆนะคะอาจจะเป็นกล่องใส่ไม้ขีดไฟนะคะ หรือว่าลวดเสียบกล่องใส่ลวดเสียบกระดาษก็ได้ หรือกล่องพลาสติกก็ได้นะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือเมล็ดถั่วเขียวสักประมาณ สิบ เมล็ดนะคะ และก็อย่างที่สามนะคะ วิทยุนะคะ ถ้าหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยก็อย่าลืมนำมาครั้งหน้าด้วยนะคะ มาทำกิจกรรมด้วยกันกับครูใหม่นะคะสำหรับวันนี้ครูไหมกับรับบี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับกิจกรรมสนุกๆอีกเช่นเคยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ